สวัสดีครับ นี่ครับ เซียนเจ
บ่ได้ไปนำเขา
เซียนฟอร์ดครับ วันนี้ครับ เซียนเจกลับบ้าน ไม่ได้ไปต่อครับ อยากได้นกไปเลี้ยงครับ แม่นบ่
แม่นครับบ่ได้ไปนำกับเจ้า
นี่
ของข้ากลับบ้าน
ให้เลือกเอาครับ ตอนนี้มีหลิวตัน แล้วก็
สามกุกห้อย
สามกุกห้อย
คาลม
แล้วก็คาลม
แล้วก็คูอ่างหนึ่งคำ
คูอ่างหนึ่งคำ อยู่ในกรงรวมครับ
ดูลังเลนะครับจดจดจ้องจ้องนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหน
ให้เลือกก่อน FC นะครับ เพราะว่า <laughs> เป็นทีมงานครับ นี่ครับ นี่ครับ คือโอ้โห ทำไมมันใส่ขนเพื่อนอย่างนั้น หรือว่ามันเฮ้ยมันต้องมีอีกแล้ว
หมอนั่นนาที่เป็นที่บักขวดว่า
ตัวไหนอีก
นั่นบักตัวที่หมอบที่ไตตีบักตัวบินนี่ นี่หมอบไป
คือหลิวตันนี่ยังไม่ชัดนะครับ แต่ว่าอยู่ในป่า ได้ยิน ป่าหลิวตันนะครับ เดี๋ยวไปใส่มันบินมาติดเลย แล้วก็มีครูอ่างหนึ่งคำแน่นอน หนึ่งคำอนาคต มากกว่าหนึ่งคำ
หมอนี่นะที่เป็นนกที่เป็นนกมาจาก
แล้วก็มีคาลมครับ คาลมดีมาก
แล้วก็เสียงใหญ่
เสียงใหญ่ คาลมสองกุกคาลมนะครับ ตัวนี้ พร้อมขึ้นกรงครับ แต่ว่ากรงเดี่ยวยังไม่ว่างครับ นี่ครับ คือนกคัดผ่านทั้งนั้นนะครับ เสียงดีทุกตัวครับ ดู <laughs> เซียนเจจะเลือกถูกไหม ทำใจลำบากไหม
อย่าร้องไห้ก็แล้วกันถ้าเลือกไม่ถูก
ลำบากใจ
นี่
ลำบากใจนะ
ลำบาก <laughs> นี่ครับ เห็นเยอะๆแบบนี้นะครับ ผม ถ้าอีกปีสองปีนะครับ ผมก็ต้องมานั่ง กดโทรศัพท์ไล่ ขอแบ่ง กับอาจารย์อยู่สายเมืองนะครับ เพราะผมจะกลับไปอยู่บ้านนอก ถ้าบ้านนอกนี่ก็คือหาไม่ได้นะครับ หาไม่ได้จริงๆครับ ถ้าหลิวตันคาลม
ว่าหมอนี่เป็นยังไงกัดหางเนี่ย
ฮะ
กัดหางเนี่ย
เออเอาไปเลยเอาไป
นี่มันหายากนะครับ
ให้เราให้
หายากจริงๆครับ นกดีๆนะครับ นี่คือความชอบ มาเจอนก
หาก็แล้วไปแล้วเลย
สายเมืองนะครับถึงได้เจอนะครับครูอ่างสามกุ๊กหลิวตัน
ตัวเองเนี่ยนั่งบ่ติงก็ยกจะได้ก็บ่ติงหรอก
ถ้าแถวบ้านนี่ครับ ต่อมาอายุ30กว่าปีนะครับ ยังไม่เคยเจอเลยครับ มาเจอที่สายเมืองนี่ครับ อาจารย์ไหนท่านไหนก็ น่าจะรู้ครับว่า นกป่า ภูเขาหรือว่านกแถวต่างจังหวัดนี่ สุดยอดเหนียวขนาดไหนครับ
ปอดมันมีตัดหางสองตัวถอนหางตัวนึง
เดี๋ยวแต่ถอนหางนี่
ครับ
ผู้ใด
ตอนนี้มีโอกาสก็
โอ้ถอนหางเหมือนกันเหมือนกัน
นำมา
เออไม่ยังดอก เอาเลยเดี๋ยวเอาเลย
ให้
ตัวน้ำเป็นไง
ทีมงานนะครับ ได้เลี้ยงนะครับ
ตัวมีตัดหางสองตัวอยู่
แล้วก็ ให้กับคนที่รัก ชอบนกเขาใหญ่นะครับได้ เอาไปเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำเป็นอาชีพนะครับอาชีพผมมีนะครับผม งานหลักเรา มีนะครับ งานหลักผมก็ เดือนหนึ่งก็ หลักหกนะครับผม นี่ครับมาแบ่งปัน น้องนุ่ง นะครับ มา สร้างอนาคตให้ต้นกล้าลูกหลานอยู่ครับ รายได้ก็หลักหกนะครับ
ฟองมันมีตัดหางสองตัว
แต่นี่คือความชอบครับ เลือกเร็ว โอ้จะเลือกตัวไหน
มีตัดหางสองตัวเลย
เอาอุตส่าห์ให้โอกาสก่อนนะเนี่ยไม่งั้น
หางของเรา
ให้
ของเราด้วย
FC เลยนะ วาด สวยสวยคาลมหรือเปล่า
อารมณ์แล้วครับ
กลัวแล้ว โอ้ย
เบิ่งกันได้พี่น้อง จานป้องให้ ไปช้ำครับไปช้ำ
ดูครับ เอาตัวหมายอย่างดีเลย
ครับ
โอ้ยตัวนี้ สองกกคาลมนะครับ
ต่อไปนะครับนกไผ่
สองกกคาลม
ถอนปีกความ
ยานหลงเนาะ
เห็นไหม
ตัวนี้ครับสองกกคาลม
มาเบิ้งมาเบิ้งมานกไผ่
ดีมากเสียงเพราะมากนะครับ นี่ครับ
ตัวนี้บอกแล้วบอกไว้ตัวเอาหอนนกแม่มันบุญ
บอกเอานกแมวมานำ เกือบได้เนาะฝนเนาะ นี่ครับ
คันมีสองห่างได้
ตัวนี้ คูดีมากครับ
นกตัวนี้ นกขาลงมาจานป๋องนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ
โอ้ของแท้ครับตัวนี้
อย่าลืมติดตามนะครับ
สองกุกเต็มคารมครับ เล่นดีครับใจดีโอ้ยเลือกถือตัวอีก คว้ามับเลย โอเคครับผม ติดตาม คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ติดตามนะครับเด้อ